สวัสดีครับ cactus ริมรั้วนะครับ วันนี้วันว่างๆเดี๋ยวลุงเท่งจะมาทำกระถางไว้ปลูก cactus นะครับ เป็นกระถางปูนครับ เดี๋ยวมาทำกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือปูน กระสอบหนึ่งก็100 กว่าบาท ทรายกระสอบหนึ่ง40 บาท แก้วกาแฟเซเว่น ดินน้ำมัน ขาตั้งกล้อง แล้วก็จะมีน้ำมันพืช เดี๋ยวค่อยทาทีหลังครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นแบบกันก่อนครับ นี่เราเอาทรายใส่นี่ให้เต็ม และนี่เราก็คว่ำลงไป เราก็จะได้แบบกระถาง แต่ตรงนี้มันยาวไป เดี๋ยวเราก็ตัดออก เดี๋ยวเราทำทิ้ง3 อันเลยแล้วกัน นี่ครับ เสร็จแล้ว4 อัน แต่ผมรู้สึกว่ามันจะยาวไป ผมไปตัดตูดถ้วยมาแล้ว แล้วใส่ลงไปปุ๊บ เอากด เอานี้ออกไปหน่อย ประมาณนี้พอ นี่ทำทั้ง4 อัน ปึ๊บ อ๋อมือแรงอีก เสร็จแล้วเราก็ ปั้นดินน้ำมันวางไว้ แล้วเราเทปูนไปแล้ว ดึงดินน้ำมันออกมันก็จะเป็น รูกระถาง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผสมปูนก่อน เราก็จะใช้ปูน เนี่ย ปูน1 ส่วน ทราย1 ส่วน แล้วก็น้ำ เที่ยวแรกๆก็จะให้มันเหลวหน่อย เวลาเทมันจะได้เทง่าย เดี๋ยวผมไปผสมปูนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันทาหน่อย รอบๆ เวลา เรา จะดึงแบบออกได้ดึงง่ายๆ เนี่ยน้ำมันพืชก็ได้ เสร็จแล้วเราก็แต้มไว้ที่จุดไม่ให้จุดมันวิ่ง แล้วเราก็เอาปูนเท รอบแรกเนี่ยเราผสมให้มัน ใสๆหน่อย เวลาเทมันจะได้ ลงง่าย แล้วรอบสองเราค่อยผสมหนืดๆ เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ เดี๋ยวข้างล่างขอบล่างเราค่อยไปแต่งเอารอให้เขาหมาดหน่อยหนึ่งก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะเทให้ครบเลยแล้วค่อยถ่ายดูนะครับ รอบแรกนี่เรา ไม่ต้องเน้นสวยเน้นให้ทั่วๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอหมาดแล้วก็มาแต่งขอบล่าง ตรงเนี้ย เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็มาเทอีกรอบหนึ่ง ก็เสร็จแล้วเดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอให้มันหมาดแล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งขอบล่างนะครับ พอเริ่มหมาดแล้วก็เนี่ยเราก็เอาเกียงแต่งขอบล่างมาอย่างเงี้ย แต่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งรอบท้ายค่อยเอาเนียนๆตอนนี้แต่งไม่ให้มันหนาเกินไปก่อน เนี่ย ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้เลย 2-3 ชั่วโมงให้แห้งแล้วเราก็มาเททีนึง เดี๋ยวค่อยมาเทให้ดูแล้วกันครับ นี่ครับ พอรอบแรก ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็จะเริ่ม แห้งแล้วเดี๋ยวเราก็เท รอบสองเทไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอรอบสามรอบท้ายเราค่อย เทให้แบบเป็นคลื่นไหลสวยๆนี่ปูนที่เราผสมก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเทจะได้ไหลดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทรอบสองกันครับ เทไปก่อนครับเทให้ทั่วๆก่อน รอบหนึ่งกับรอบสองนี่เราเทให้เน้นความหนาก่อนเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวพอรอบสามเราก็ เทให้เห็นลายชัดๆอันนี้เดี๋ยวรอหมาแล้วค่อยมาแต่งขอบเหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวรออีกสัก 3-4 ชั่วโมงมาเทครั้งสุดท้ายกันก็เรียบร้อยครับ นี่ครับพอผ่านไป2รอบแล้ว ก็จะหมาดๆแล้วเดี๋ยวเราทำรอบสุดท้ายได้เลยแต่รอบนี้ต้องเนียนๆหน่อยเพราะเราจะเอาลายแล้ว ถ้าเกิดใครมีฝีมือการปั้นก็ ทำปูนปั้นได้เลยนะเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ผมไม่มีอ่ะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีการเทเอา เดี๋ยวผมจะลองเทให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เทแล้วก็ให้เป็นเหมือนกับ ลาวาไหล นี่รอบสามนี่ สงสัยจะผสมใสเกินไป อย่างนี้พอได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเทให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู อีกนะครับ <coughs> นี่ครับ รอบที่3เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอหมาดแล้วก็มาแต่งขอบล่างให้สวยๆแล้วก็ติด ใส่ขา แล้วก็ทิ้งไว้แห้ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนก็มีฝีมืออยากจะพ่นสีทาสีก็ตามสะดวกนะครับ แต่ลุงทาไม่ค่อยสวยก็เลยเป็นกระถางเปลือยแบบนี้แหละ เสร็จแล้ว นี่เริ่มแห้งแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่ง เราก็จะมาปั้นใส่ขา ทำแบบง่ายๆนะครับเพราะเราไม่ได้ไปขายใคร เราทำใช้เอง เยอะไปเยอะไป นี่ประมาณนี้ครับ เราวางไป เอาน้ำราดตรงนี้หน่อย เนื้อปูนจะได้ประสานกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเกียงมาแต่งความสูง เอ้าหล่นอีก เราก็ใช้ ปูนผสมให้มันหมาดๆหน่อย ก็เอาเกียงแต่งๆให้เท่าๆกันเดี๋ยวพอหมาดแล้วเราค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบ4อัน เนี่ยเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพอหมาด เราก็ค่อยมาแต่ง ให้ เสมอกัน แต่ว่าพอแห้งแล้วถ้าเกิดมันเอียงตรงไหนแล้วก็เอาปูนเติมได้นะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวเรามาแกะแบบให้ดูนะครับ นี่ครับผ่านไปประมาณวันกว่าๆแล้ว อุ๊ย ผ่านวันกว่าๆแล้วครับ คงแห้งแล้วล่ะเดี๋ยวเราลงมาแกะดู นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ถ้าเกิดว่า เอาใครชอบทาสีก็เอาไประบายสีได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบรูปทรงอื่นก็ ใช้อย่างอื่นมาทำแบบครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ กดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ